โอ้ stop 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 พี่น้องครับบัดเนี่ย เอา นี่พี่น้องครับ เจ้าโคมัสึได้สงบนิ่งนะครับอยู่ตรงนี้ครับ ทำงานหนักมาสองปี จะเอาขึ้นเจ้าเชลเลอร์นะครับไปซ่อมนะพี่น้องนะ ปุงจีหายนะครับเอาออกไป เจอโคลนดูดอยู่ตรงนี้ครับ สายสามครับพี่น้อง ถนนเชื่อมต่อมาจากสายสองสายสามสายสี่ พุ่งตรงไปสายห้านะครับ เปิดใช้เดือนกันยายนนี้ครับ เป็นวรรคเป็นตอนไป โอ้ชายนิรนาม เกีย ระวังเหล็กนะคุณพ่อ เหล็ก หลายอยู่ดีพี่น้องครับเอาภาคอีสานน้ำเนื้อพี่น้องครับผม เออเฮ้ยโอ้ ใช้โซ่เกี่ยวรอไว้เกี่ยว รอไว้ขัน เออ ขอบคุณสำหรับการรับชม เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับ คลิปนี้ขอเหอะ งามๆสักสักคลิป ให้พี่น้องได้ดูนะครับผ่อนคลาย ทางช่องบ่าวมัสพาเพลิน ตรงนี้ลุมกันแบบ หลายมุมนะพี่น้องครับ นี่ ทางนี้ก็ เจ้าโคมาสึเจ้าซานี่ เออ ซานี่สาม สี่คันเลยพี่น้องนะ บรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นวงแหวนสายสามครับ ไม่มีไฟแดงครับ อืม เอา พุ่งจีอยู่นี่ <laughs> เอาถอดพุ่งจีออกครับ แต่ถอดนานแล้วพี่ พี่น้องถอดไว้นานแล้ว อืม ท้องฟ้าแจ่มใสครับวันนี้เหมาะสำหรับสำหรับทำงานกลางแจ้ง นี่ครับ ลมโกรกดีครับพี่น้องครับเย็น ร้อนๆนิด บ่าวมัดมีร่มมานะครับลงทุนซื้อร่มเลยเนี่ย ร่มสวยด้วยนะพี่น้องนะ กันแสงแดดกัน ยู วี นั่นเอง <laughs> เกี่ยวเอาสลิงนะครับ เกี่ยวอ้ามนะครับแล้วก็ด้านท้ายก็เป็นสลิงนะครับยังไม่ได้เกี่ยวนะฮะ สายเรียนามนะฮะสายเสียแดงนะฮะ กำลังสอดสลิงมานะครับดึงมาดึงมาป๋า ดึงมา เอาเป็นร้อยกับ สลิงตัวบนนะครับ ทำเป็น เอ่อ อยู่ได้สามมุมนะครับพี่น้องแล้วก็ยกนะครับ ดูตะขอกัน ใส่ไปแล้วตะขอ แล้วก็ ปรับเครนมา มา เกี่ยวด้านท้ายด้วยนะครับ ไซส์นี้นะครับสวยมากนะครับใช้กันมากมายนะครับ S Y สอง หนึ่งห้าสี่ อ้าวนึกว่าจะมาช่วยกัน อ้าวใช่ด้วยใช่ด้วย ไม่ฉันจะไปทำคอนกรีตโน่น คันเดียวก็พอแล้วเครนนะ <laughs> เอาหยุด หยุดถามกันก่อน จะให้ช่วยเหลืออะไรบ้างไหม อืม เออ พี่น้องรอดูด้วยกัน ภาคเนี่ยใดเดี๋ยวนี้ <laughs> เอา โอ้ยใส่แล้วหน้าพ่อก็ได้ คนหวยเด้เอ้า ใส่เสียแดงคนหวยเด้ มันห่อนไปแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ดีครับ เหียออกนะครับ อืม เฮ็ดงาน กลางแดดกลางแดด กลางแดดกลางแจ้งนะครับเหียเหียไหลไข่ย่อยนะพี่น้องก็ได้กำลังขากำลังแขนกำลังทุกส่วนเนาะ เอาเจ้าซานี่ครับมา ช่วยอีกแรงหนึ่งครับ ยกด้านอาร์มไป ใช้สลิงครับ ทั้งหมดกี่เส้นหนึ่งสองสามสี่ ใช้สี่เส้นกันเลยทีเดียว จะเอาไปซ่อมนะครับพี่น้องครับ โดนโคลนดูดอยู่ตรงนี้ อยู่ตรง สายสามครับ โลเคชั่น วงแหวนสายสามครับ ถนนตัดใหม่สร้างใหม่กันเลยทีเดียว ยกแล้วครับโยกได้ด้านหน้านิดนึงนะครับ ขยับ ลดน้ำหนักครับยี่สิบตัน ยกได้ไหม เอาปุงกีออกมาแล้วนะครับนี่ครับปุงกี อยู่นี่ นี่ อ้าว ยก เรื่อยๆครับ หยุดก่อน เออ พี่เขาบอกว่ากลัวสลิงตึง ตึงใส่ห้องเก๋งห้องห้องคนขับหรือเปล่า นี่คือตึงไม่หวานพี่น้องครับ อ้าว เหมือนน้ำหนักจะเกินหรือเปล่ายกยากครับพี่น้องครับ ลองดู เข้าใกล้ไม่ได้นะพี่น้อง อ่าได้ละ
ยกได้ไหมท่าเนี้ย ยกขึ้นอ่ะใส่หางได้ไหม
อ่ะพี่น้องครับ
ข้างๆไม่ได้มันเอียง เออทำทางก่อน วางฮะ มันหมุนเดี๋ยวมันเกะกะเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันโคทำทางก่อนไหม ดักดินออกก่อน
อ้าว รอเอาขึ้นรถเทรลเลอร์พี่น้อง ได้มาตำแหน่งใส่รถแล้วครับพี่น้องครับ เอาพักเที่ยงก่อนพี่น้องครับ ถือว่าจบคลิปเลยพี่น้องครับเอาใส่ เจ้า หัวลากนะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะพี่น้องครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม เจอกันคราวหน้า